สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาฟังนิยายกันต่อนะคะ ตอนที่เก้า มาเฟียเถื่อนได้พบรัก คิดเสียว่ามาพักผ่อนก็แล้วกัน ลลิตาพูดออกมาเมื่อเธอเองก็คงจะหนีจากที่นี่ไม่พ้นแน่นอน ทางรอดทางเดียวของเธอคือ อย่าเผลอไปมีใจและยอมให้แซนฟาโรเอลเป็นอันขาด เท่านั้นเธอถึงจะปลอดภัย เมื่อคิดได้แบบนั้นแล้วลลิตาก็ทิ้งตัวลงไปนอนที่เตียงสีขาวนุ่ม และหลับใหลในเวลาต่อมา เพราะเธอเป็นคนที่หลับง่ายมาก ถ้าได้นอนเตียงนุ่มๆแล้ว เธอจะหลับได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะอยู่ในเวลาไหนสถานการณ์อะไร เธอก็จะพักผ่อนร่างกายของเธอ ก็เหมือนกับปิดสวิตช์ทำงานของร่างกายของเธอแล้วหลับใหลในทันที เวลาดึกของค่ำคืนเงาร่างใหญ่เปิดประตูเดินเข้ามาในห้องของลลิตา สายตาของเขาจ้องมองไปที่เธอที่กำลังหลับอยู่ ด้วยสายตาที่ยากนักที่จะรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ยามนี้ ที่มองไปยังร่างบางของหญิงสาวคนนี้ ไม่นานต่อมาร่างใหญ่ก็ขยับร่างกายขึ้นไปนอนที่เตียงเดียวกันกับร่างบางที่หลับลึกมากตอนนี้ วงแขนใหญ่วาดแขนของเขาออกไปสอดเข้าไปที่ศีรษะของร่างบาง ให้เธอนอนทับแขนของเขา ร่างบางขยับตัวเล็กน้อยแต่ก็ยังดูเหมือนไม่ตื่น ก่อนจะซุกตัวของเธอเข้าไปที่ร่างใหญ่ พร้อมกับสูดดมกลิ่นหอมๆที่คิดว่ากำลังฝันอยู่ด้วยความสุข และหลับพร้อมกับรอยยิ้มอีกครั้ง คิสริมฝีปากหนา จูบลงที่เรือนผมสีดำเงางามอย่างนุ่มนวลของร่างบาง และค่อยๆหลับตาลงด้วยความรู้สึกหลับสนิทจริงๆยามนี้ ที่ได้มีร่างบางนอนในอ้อมกอดของเขา หนึ่งอาทิตย์ต่อมา ทุกๆวันลลิตาก็ใช้ชีวิตที่คฤหาสน์แห่งนี้ด้วยความสบาย ถึงจะเปลืองตัวไปหน่อยที่ถูกแซนฟาโรเอลจูบที่ลำคอของเธอและกอดเธอเอาไว้ในทุกครั้งที่เขาอยากจะทำ ลลิตาที่ขัดขืนตอนแรกๆจู่ๆก็รู้สึกว่ามันชินชา และเธอก็ไม่ได้โวยวายแต่อย่างใด เมื่อแซนฟาโรเอลไม่ได้ล่วงเกินเธอไปมากกว่านี้ หรือจูบเธอสัมผัสตัวเธอ เท่านั้น ลลิตารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเวลานี้ที่เธอเองก็รู้สึกดีที่มีคนทำแบบนี้กับเธอ หรือเป็นเพราะเธอไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้เลยรู้สึกว่ามันก็ดีไม่ได้เสียหายอะไรสักหน่อย ลัน เธอพักอยู่ที่ไหน นี่ดูเหมือนมันจะหรูหราและสวยงามมาก เสียงจากชายคนหนึ่งที่คุยผ่านกล้องในโน้ตบุ๊ก ใช่ ดูหรูหรามากแต่ฉันอยู่ฟรีนะ ไม่ได้เสียตังค์สักบาทเดียว ลัลลิตาพูดออกมาอย่างสดใสในวันนี้ เธอออกมาคุยกับเพื่อนของเธอที่โซฟาริมชายหาดส่วนตัวของแซนฟาโรเอล ไม่เสียตังค์หมายความว่าอย่างไร เธออยู่กับใครกันฉันรู้จักไหมคนที่เธออยู่ด้วย เสียงจากหนุ่มหล่อชายไทยอย่างเพื่อนสนิทของลลิตาเอ่ยถามออกมาด้วยความอยากรู้ โยไม่รู้หรอกเพราะแต่ฉันจะใช้เวลาเขียนนิยายเสียหน่อย นี่ก็เขียนไปเยอะแล้วนะ อีกไม่นานเกินรอโยได้อ่านแน่นิยายของฉัน ลลิตาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่สดใสมีรอยยิ้มที่มีความสุขมากพูดออกมาพร้อมกับเสียงหัวเราะ ขอฟังชื่อเรื่องได้ไหม ชายหนุ่มที่เป็นเพื่อนสนิทพูดออกมาด้วยความอยากจะรู้ สามสิบวันฉันจะรักคุณได้ไหม เสียงของลลิตาพูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้ม ชายหนุ่มเพื่อนรักที่ได้ยินก็มีความรู้สึกว่าในชื่อนิยายเรื่องนี้มันเหมือนจะมีอะไรซ่อนเอาไว้ในแววตาของเพื่อนเขาที่ดูเหมือนเธอจะมีบางอย่างที่เขาจะรู้สึกว่าเธออาจจะพบอะไรบางอย่างแล้ว ที่เธอไม่เคยมองเห็นในตัวของเขาที่มองเธอมาโดยตลอดเวลาที่รู้จักกันมานานมาก โย โย นายฟังอยู่ไหมเนี่ย ลลิตาพูดออกมาเมื่อได้ยินเสียงของเพื่อนเธอตอบกลับมาหลังจากที่ได้ฟังชื่อนิยายของเธอแล้ว อ้อ ได้ยิน เป็นชื่อที่ดี มีความหมาย ใช่ไหมล่ะ ฉันก็คิดว่ามันดีมากเลย และฉันก็ชอบมาก และลงมือเขียนไปส่วนหนึ่งแล้ว ลลิตาพูดออกมาอีกครั้งพร้อมกับรอยยิ้มสดใสที่มีความสุขมากมาย จากนั้นร่างใหญ่ที่กลับมาจากข้างนอกนั้นก็ได้เห็นว่าร่างบางกำลังคุยกับชายหนุ่มที่เธอดูท่าทางมีความสุขมากยามที่คุยกับเขา เธอคุยกับผู้ชายคนนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เสียงเข้มพูดออกมาเมื่อกลับมาถึงแล้วพอเขาเข้าไปในห้องทำงานพร้อมกับมองหน้าจอขนาดใหญ่ ร่างบางของลลิตากำลังหัวเราะและดูมีความสุขยามที่พูดคุยกับชายคนนั้น จนเขารู้สึกไม่พอใจและเพราะดูเหมือนเธอจะสนิทสนมกันมากเกินไปแล้ว สองชั่วโมงแล้วครับ ลูก้าพูดตอบเจ้านายของเขา คุยอะไรมากมายถึงสองชั่วโมง ไปสืบดูซิ ให้แฟรงค์จัดการด้วย เสียงเยือกเย็นพูดออกมาก่อนที่จะตรงไปหาร่างบางที่กำลังคุยกับเพื่อนสนิทด้วยความสุขที่ริมชายหาดส่วนตัวของแซนฟาโรเอล ไอ้หนุ่มน้อยเอ๊ย นายจบแล้วล่ะ ที่กล้ามาตีสนิทผู้หญิงของเจ้านายฉัน ลูก้าพูดออกมาเมื่อนึกถึงว่าผู้ชายคนนั้นจะถูกจัดการอย่างไร สายตาเยือกเย็นมองตรงไปที่ลลิตาทันทีและเดินก้าวยาวๆไปให้ถึงตัวของลลิตา เขาก็ยิ่งได้ยินเสียงพูดคุยที่ดูมีความสุขเหลือเกิน คิช เฮือก ลลิตาตกใจรีบใช้มือของเธอปิดโน้ตบุ๊กลงทันที ร่างใหญ่ที่เดินมาจูบที่แก้มของลลิตาต่อหน้าเพื่อนของเขา ที่ตอนนี้ช็อกไปเลยเพราะเขาไม่รู้ว่าเธออยู่กับใคร ลัน เกิดอะไรขึ้น ฉันมองไม่เห็นหน้าเธอ เสียงโยเพื่อนชายสนิทของลลิตาพูดออกมาเสียงดัง ที่รักผมกลับมาแล้ว เสียงเข้มๆของแซนฟาโรเอลพูดออกมาดังมากทำให้เพื่อนของลลิตาได้ยินเสียงอย่างตั้งใจ คุณพูดอะไรออกมาเนี่ย ลลิตาใช้มือของเธอปิดที่ปากของแซนฟาโรเอลเอาไว้ ไม่ให้เขาพูดกับเธอ เพราะเธอเองก็ยังติดที่สายกับเพื่อนสนิทของเธออยู่ ว่าคุยอะไรกันจากนั้นภาพก็ตัดไปแล้วดับลงทันที ก็จัดการกับชายชู้ของเธออย่างไร แซนฟาโรเอลพูดออกมาก่อนที่จะจูบที่ริมฝีปากของลลิตาอย่างรุนแรงก่อนที่จะละออกแล้วอุ้มตัวของลลิตาเดินลงไปที่ทะเล คุณเอล ปล่อยฉันนะ นี่ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่ชอบน้ำทะเล ลลิตาพูดออกมาเสียงดังแต่ดูเหมือนคนตัวใหญ่จะไม่สนใจเธอเลยสักนิด เดินดุ่มๆลงไปที่น้ำทะเลทันทีโดยที่ใบหน้าของลลิตาแสดงออกมาถึงความกลัว และใบหน้าของแซนฟาโรเอลก็แสดงออกมาถึงความเยือกเย็น หึงโหดแบบรู้แหละว่าหลงแล้วแหละ